ครับตามกำหนด 10 โมงก็จะมี สดครับ
มีเรื่องขอนไม้อยู่
นี่ไงส่วนเอาไปครับเอาเดี๋ยวกันนั้นก็ได้
เรื่องนี่เรื่องขอนไม้
อันนี้เราเก็บไว้ก่อน
ก็มีตำรวจมาหาลุงพลที่สำนักสงฆ์นะตอนนี้ครับ
นัดหมายนะครับ
นะ
เกิดอะไรขึ้นอีก
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ
ครับผม
มีนะ
ซื้อรายวันนะคะ
เรื่อง
เรื่องพลเรือนนี่
เนาะ ถามบอกเขาด้วยขออนุญาตถ่ายในคลิปนี้
เรื่อง
บอแมนครับบอแมนครับไม่ใช่นะครับไม่ได้ลงจากนะครับ
นะครับเป็นมาขอนัดครับเป็นนัด
ใส่เรื่อง ขอนไม้เนาะ
ขอนไม้ครับ
เป็นเรื่องขอนไม้เนาะเป็นหมายนัดนะฮะหมายเรียกเป็นหมายเรียก
ไม้เรียกบอก
หมายเรียกหมายเรียก ให้ไปรับทราบเนาะ
ให้ไปรับทราบ
เรื่องขอนไม้นะครับ
ข้อกล่าวหานะครับ
อ๋อ มีฉีกให้ด้วยนะครับ
ก็เรื่องขอนไม้นะครับ
เย็นลงแล้วครับเย็นฮะเย็นลงแล้ว โอ้ยมันจะเป็นเรื่องปกติครับ อะไรครับ
ว่าแต่ทำนี่เก่งเลยค่ะบอกตรงๆเลย อย่างเนี้ยนอกเหนือจากเรื่องที่เขาอันนั้นให้ไร
ครับมาเรียกมาแล้วนะครับทุกคน
เฮากับมีแต่เนี่ยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะครับทุกคนครับ
ไปกันไปใจกันไปค่ะ
หมายเรียกมีขอมีไม้น้องมีไม้
อันนั้นเป็นเอากันเนาะอันนั้นเนาะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ตำรวจเอาหมายเรียกมาให้ลุงพลนะครับ
หมายเรียกมาให้
On the way
เรื่องอะไร
ไม้เรื่องไม้ใช่เรื่องไม้ให้ไปรับทราบอะไรสักอย่าง
ก็คือเรื่องไม้ใช่ไหมฮะ
ไปชี้แจงที่สน.กกตูม
ใส่นี่เป็นเรื่องไม้เนาะ
ใช่ครับไปรับทราบ
ไปรับทราบ
รับทราบ
จะเป็นหมาย
เรื่องไม้